สวัสดีค่ะคุณเพื่อน เอฟ ซี วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ เราพาเพื่อน เอฟ ซี มาอยู่ที่ตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินนะคะ วันนี้เรามา เจอร้านลำไยสดนะคะเพื่อน แบบน่าทานมากเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี เราเคยถ่ายผ่านไปนะวันนี้เราจะมาเจาะร้านว่า น้ำลำไยแกะสดนะคะ ให้ชมกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ที่ร้านน้ำลำไยแกะสดนะคะ ตรงนี้นะคะอยู่มุมตรงกลางนะคะเพื่อน เอฟ ซี เข้ามาก็จะเจอนะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องกันนะคะ ฝั่งนี้จะได้ไม่ย้อนแสงนะคะ หนูสวัสดีจ้าลูกสวัสดีค่ะมาจากไหนคะนี่
อ่าอยู่ในเมืองนี่แหละค่ะ
อยู่ในเมืองนะคะ โอเค น้องบอกคนที่คนสุรินทร์เรานะคะ ก็ได้ไอเดียมา นี่นะคะเพื่อนดูน้ำลำไยเน้นๆเลยนะคะ ร้อนๆทานน้ำลำไยมีเนื้อเน้นๆเลยนะคะพี่ดูนะคะ นู่น
สามสิบ
สามเท่าไหร่นะคะลูก สามสิบบาทนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้เนื้อนะคะแก้วละสามสิบแบบ น้ำลำไยแล้วก็เนื้อเน้นๆเลยนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี นี่ค่ะวันนี้เรามีโอกาสได้มารีวิวน้ำลำไยของน้องเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวถามน้องมีระบบสแกนจ่ายด้วยนะคะเพื่อนๆ หนูมีสาขาที่ไหนบ้างลูก
ไม่มีค่ะมี
ไม่มีมีสาขาเดียวใช่ไหมขายขาย ในค่ายวีรวัฒน์โยธินหรือที่ไหนบ้าง
อ่าขายตามคลองถมอะค่ะ
ขายตามคลองถม
ก็ ที่ค่ายนี้
ค่ายนี้
มีวันพุธกับวันเสาร์
อ๋อ วันอาทิตย์ไม่ได้มาใช่ไหมคะ หนูมีอะไรประชาสัมพันธ์ได้นะให้ให้พื้นที่เลยวันนี้นะคะ
อ่าก็เชิญมาลองทานได้นะคะ
แนะนำ
ที่ค่ายวีรวัฒน์แล้วก็ตามคลองถมลำดวนปราสาทจอมพระ
ลำพาใช่ไหมคะคิดไอเดียยังไงลูกหรือว่าเป็นยังไงถึงได้มาทำแบบนี้
เห็นเขาดังใน TikTok ก็เลยลองทำแล้วก็ลูกชายก็โอเคลูกค้าติดลูกค้า
ลองทำ ก็เลย
แก้
ที่ลูกชายติดเราก็เลย นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ถือว่า ดู ไอเดียมาจาก TikTok นะคะเพื่อนๆก็มาต่อยอด ความสำเร็จนะคะให้กับตัวเองถือว่าเป็น จุดสุดยอดเลยนะคะในการทำธุรกิจนะคะเพื่อน นี่นะคะ
อันนี้ลำไยก็ไปเอาจากสวนเองเลย
เดี๋ยวเราให้ดู
แล้วก็ขายลำไยสดด้วยสด
ลำไยนี่ลำไยสดใช่ไหมคะ
สดค่ะไม่อบกำมะถัน
ไม่ได้อบกำมะถันอ๋อ
ใช่ จะจะไม่ใช้ลำไยอบ
จะไม่ใช้ลำไยอบ
ทำเอง
นะคะเพื่อนแก้วละสามสิบบาทนะคะ
อันนี้ไปเอามาจากสวนแล้วก็มาแกะ สดเลย
อืมแกะเลยเลยใช่ไหมคะ อืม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  อันนี้อันนี้ยังหัวเวนอยู่นะคะ แม่ มารอบนั้นแม่ว่าไม่จะถ่ายนะแต่ว่าคนเยอะมากก็เลยไม่มีโอกาสนะคะคือเห็นคุณยุ่งก็เกรงใจนะคะอันนี้ก็ถือว่าโอกาสเรามาเรามาแต่หัววันหน่อยจะได้สัมภาษณ์จะได้เจาะร้านบ้างนะคะคือสนใจตั้งแต่รอบนั้นแล้วแหละว่ายังไงยังไงแม่กลับมาแม่ก็ต้องมาถ่ายอยู่ดีร้านนี้แม่เอาคิดว่าอย่างนี้นะถ้ารอบได้มานะคะ ช่อง YouTube ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะก็มีผู้ติดตามก็เดี๋ยวนี้ก็หมื่นห้าพันกว่าคนแล้วนะคะก็ฝากช่องด้วยนะคะลูกแล้วก็แม่ก็ให้พื้นที่นะคะให้พื้นที่ทุกร้านนะคะที่จะโปรโมทเราโปรโมทให้ฟรีนะคะอันนี้ก็แนะนำให้ฟรีเพราะว่าแม่ตะวันรัศมีทำเกี่ยวกับท่องเที่ยวอาหารการท่องเที่ยวแนะนำเกี่ยวกับจังหวัดสุรินทร์ของเราว่า คือการค้าในระบบของจังหวัดสุรินทร์ของเราพัฒนาไปถึงไหนแล้วใช่ไหมคะเรามีระบบเป็น อินเตอร์มากเพราะว่า จังหวัดของเรามีระบบมีอินเตอร์มีการท่องเที่ยวนะคะตั้งแต่แนะนำเมืองบ้าน บ้านช้างใช่ไหมเป็นเมืองช้างข้าวหอมมะลิเมืองช้างผ้าไหมนะคะแม่ก็จะแนะนำแล้วก็ถ้ามีอะไรไอเดียใหม่ๆสินค้าใหม่ๆของ คนสุรินทร์ของเราแม่ก็อยากแนะนำนะคะให้ให้ไปสู่ระดับโลกนะคะเพราะว่าของเรา YouTube ของเราก็จะไปเกี่ยวระดับโลกมากไปเรื่อยๆนะคะ ก็ ดีใจนะคะที่เห็นคนสุรินทร์นะคะเพื่อนๆ <laughs> ทำคิดธุรกิจใหม่ๆออกมานะคะต่อยอดต่อความสำเร็จให้กับตัวเองนะคะคิดยังไงมาทำแบบนี้
ก็นั่นแหละค่ะดูจาก TikTok เห็นเขาทำก็เลยลองลอง
ลองดูใช่
แล้วมันก็ผลตอบรับดีก็เลยทำมาเรื่อย
อืมค่ะก็เลยคิด เห็นอยู่ใน TikTok เห็นผลตอบรับเราก็ลองมาปรับใช้ดูนะคะอืม ก็ทำมากี่เดือนแล้วคะเนี่ย กี่ถึงปีหรือยังลูก
ๆประมาณสามเดือนค่ะ
สามเดือนเหรอ
แต่ว่ายอดก็ขึ้นเรื่อยๆเขาก็
ขึ้นเรื่อยๆนะคะไม่ได้
ลูกค้าก็ ลูกค้าประจำเยอะ
ก็คุณก็น่าจะลูกค้าประจำเยอะเพราะว่ามันไม่มีแบบนี้นะคะลูก ก็มันหายากนะคะที่จะทำแบบนี้ ส่วนมากเขาก็จะมีลำไยกระป๋องเนาะ ก็มานะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี เราเข้ามาที่ตลาดวีรวัฒน์โยธินนะคะก็จะเห็นเลยนะคะน้ำลำไยมีร้านเดียวใช่ไหมลูก
อ่าในค่ายแจะมีอีกร้านหนึ่ง
อีกร้านหนึ่งอยู่
จะเป็นร้านของน้องสาว
อ๋อนะคะ ลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนสามสิบบาทนะคะทานให้ชื่นใจเลยนะคะเพื่อน FC
ดูอันนี้ก็ได้ค่ะโลโก้
โลโก้
กำลังใส่เบอร์โทรแต่ว่า ยังไม่มายังมาไม่ถึงจะติดเบอร์โทรด้วย ค่ะ
หนูให้นามบัตรแม่ก็ได้นะเดี๋ยวแม่จะได้ลงไว้ใต้คลิปให้
ไม่มีนามบัตร
<laughs> ค่ะอ๋ออันนี้คือโลโก้ นะคะเพื่อน
ถ้ามาก็จะเป็นโลโก้เหมือนป้ายเลยอะค่ะถ้าว่าใคร
โลโก้ น้ำลำไยสด
เข้ามาก็ดูโลโก้ดูป้ายก็ได้
ดูโลโก้เลยนะคะเพื่อน FC ก็จะเป็น
ดูป้ายอะค่ะมันจะเหมือนโลโก้
ดูป้ายก็จะเหมือนโลโก้เลยนะคะเข้ามานะคะ
แก๊สจ้ะ
แก้วละสามสิบบาทนะคะเพื่อน
เป็นถุงละสามสิบ
ถุงก็สามสิบบาทเดี๋ยวเราแม่หยิบนิดหนึ่งได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
อันนี้นะคะเพื่อนอันนี้ถุงน้ำลำไยเย็นเจี๊ยบเลยนะคะเพื่อน FC อันนี้ถุงละสามสิบบาท
แล้วก็ฟรีน้ำแข็งแยกฟรีน้ำแข็ง
แยกฟรีน้ำแข็งให้ด้วยนะคะอันนี้นะคะก็จะมีลูกค้ามา เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอน้องตักให้ดูเดี๋ยวแม่ขอประมาณแปดนาทีนะคะ เต็มคลิปเต็มนะคะก็ดูลูกค้ามาซื้อนะคะแล้วก็ กันทำนะคะนี่ตัวนี้ น่ากินไหมคะ คลิปคลิปก่อนเราเห็นแวบๆนะคะคลิปนี้เราเจาะจงที่ร้านเลยนะคะเราเน้นเลยนะคะ ก็จะขายแบบว่าขายดีมากนะคะตอนนี้ ไม่แพงเพราะว่าลำไยเน้นๆเลยนะคะเพื่อนๆ FC วันนี้ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะก็ต้องขอขอบคุณร้านน้ำลำไยสดในวันนี้นะคะที่อนุญาตให้กับช่องของเราได้รีวิวแล้วก็ถ่ายทำนะคะขอให้ร้านขายได้ปังๆเฮงๆปังๆนะคะ ก็ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles พามาชม รีวิวร้านน้ำลำไยสดนะคะเน้นเนื้อนะคะเพื่อนๆ FC เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ก็คงจะพอ ถูกใจในคลิปของเราไม่มากก็น้อยนะคะถ้าหากพูดผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องตะวันรัศมีด้วยดีเสมอมา เราก็ต้องขอบพระขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะและขออวยพรให้กับทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะขอบคุณเจ้าของร้านน้ำลำไยสดในวันนี้ด้วยนะคะเข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ได้ทำและนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะชื่นใจกับน้ำลำไยสดในวันนี้นะคะ ขอบคุณเจ้าของร้านมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ